วันนี้ผมมากับตัวนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้มากับ MARBO เก้า เค ธรรมดานะ ผมมาพร้อมกับของแต่งของเขานะครับ และเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงอยากดู อืม หวานฉ่ำเพราะเป็น diff ตัวนี้ผมรู้สึกว่า feel สูบมัน smooth ขึ้นเยอะนะครับ ดีกว่าฝาเดิมไหมสำหรับผมผมก็ต้องขอบอกเลยว่า โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Trickster Thailand นะครับ ผมดิวรับบีเฟนนะครับ วันนี้ผมมาแบบชิลๆนะครับ ชิลมากๆนะครับ แล้วก็จะมาในรูปแบบคอนเทนต์แทนนะครับ น้ำไม่อาบด้วย <laughs> นะฮะก็อ่ะเอาเป็นว่าตัวนี้ด้วยกันนะครับ วันนี้ผมมากับตัวนี้นะครับ MARBO เก้า เค นะครับ แต่ว่าไม่ได้มากับ MARBO เก้า เค ธรรมดานะ ผมมาพร้อมกับของแต่งของเขานะครับ นี่นะฮะ และเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงอยากดูคอนเทนต์นี้กันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนนะครับ ให้ดูแล้วกันนะว่าของแต่ง MARBO เนี่ยนะครับ มันคืออะไรแล้วก็ใช้ออกมาแล้ว feel จะต่างไปจากอของเดิมเขาหรือเปล่านะครับ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ปากสูบนะครับ หรือว่าเป็นอะแดปเตอร์ที่เอาไว้ใส่ diff ห้าหนึ่งศูนย์นะครับของเครื่อง MARBO เก้า เค นะครับ ซึ่งสีที่ผมได้มาวันนี้เนี่ยนะครับ ที่ผมตั้งใจอยากได้สีนี้ก็เพราะว่า อ่าผมอยากให้มันแบบ ทึบหน่อยนะ ไม่ได้อยากให้มันแบบใสเห็นแบบสำลีข้างในแบบสีน้ำยาอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมอยากให้มันมีแบบความเป็นเอาเต็มความทึบอะไรอย่างนี้นะฮะ เออวัสดุก็เป็นเหมือนแบบเนี่ยนะครับเอาเต็มแบบเป็นพลาสติกเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะแบบอารมณ์นั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาอะแดปเตอร์ของเขานะครับ ซึ่งก็สามารถใส่ diff ห้าหนึ่งศูนย์ได้นะ ตรงนี้ก็จะมีแบบรูใส่นะแต่เป็นรูเฉยๆเลยนะครับ ไม่ได้มีรอยบงรอยบากอะไรข้างในรูอีกทีนึงนะครับ ก็เรียกได้ว่าเอา diff ใส่ลงไปเนี่ยก็ใช้งานได้เลยนะ ก็หน้าตา diff นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ diff เป็น diff สั้นก็ได้ diff ยาวก็ได้แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ผมสั่งมาทีเดียวเลยนะครับ จาก Dark Zone เนาะนะครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะชื่อ Dark Zone นี่เขามีสติ๊กเกอร์มาให้ผมด้วยนะครับ ถามว่าผมได้มาจากที่ไหนใช่ไหมนี่ผมได้มาจากที่นี่นะ Dark Zone นะครับ เออ นะฮะ Dark Zone Custom นะครับ Drip Trip and Clear Cap นะฮะ Thailand นะ ก็จะได้มาทั้งฝาแบบนี้เลยนะ ส่วนไอ้ตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันทำอะไรได้อะเออ โอเค ตัวเครื่องนะครับ คือ MARBO เก้า เค ตัวนี้นี่เองนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆก็คงรู้จักกันอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็เป็น number one ด้วยนะครับ อ่ะ แกะออกมานะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ กับเจ้า MARBO MARBO เก้า เค นะครับ ขออนุญาตสูบหนึ่งทีก่อนนะ เพื่อจดจำ feeling นะครับ ในการสูบผมจะเปิดรูลมหมดเลยนะ โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยว่ะ feel ดีจัดนี่นะถ้าผมไม่ได้คิดเองนะผมรู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยมีการปรับปรุงเกิดขึ้นนะครับเพราะผมจำได้ว่าในรอบที่ผมถ่าย box set รีวิว box set ไปอะรอบนั้นอะเอ่อรสจะไม่ได้จัดขนาดนี้นะครับมารอบนี้นี่กลิ่นชัดรสจัดขึ้นเยอะเลยนะฮะรูลมเหมือนแน่นขึ้นด้วยนะครับ อ่ะ วิธีถอดนะครับปากสูบของ MARBO นะครับของ MARBO เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเขาจะเหมือนแบบขวดน้ำยาแล้วก็เป็นปากสูบแบบนี้นะครับให้เราทำการกดซ้ายกดขวากดซ้ายขวาอย่างนี้นะครับจริงๆใช้ครีมก็ได้นะถ้าถ้าครีมก็ก็ก็ดึงออกได้เลยนะ เออถ้าแบบไม่ได้สนใจที่จะกลับมาใส่แล้วอะ ผมก็จะกดซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับให้มันแบบมีมุมของมันแล้วก็ดึงโอ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ยนี่นะครับกดหัวไปมาเรื่อยๆนะหรือจะใช้ครีมมาหนีบแล้วก็ดึงขึ้นก็ได้นะครับ โอเค นะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับสำหรับปากสูบของเขานะครับ MARBO นะครับและนี่ก็จะเป็นไส้ในของเขานะเออเป็นไส้แท้งน้ำยานะครับ อันนี้คือของใหม่เลยนะผมเพิ่งสูบไปไม่กี่คำนะครับก็จะแบบเนี่ยตามปริมาณน้ำยาที่เขาแบบ ให้มานะอันนี้ก็จะเป็นฝาของเขานะในตัวฝารู้สึกว่าน่าจะต้องเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับเขาจะมีแถมมาให้ด้วยนะ เป็นพลาสติกนะครับเรียกง่ายๆว่าเป็นของโมเหมือนกันนะนี่ใส่เข้าไปข้างในแบบนี้ เออนี่นะครับ ก็จะอยู่ข้างในแล้วนะครับตรงนี้นะครับอืมเฮ้ยผมรู้สึกว่า feel น่าจะเปลี่ยนกันนะเพราะว่า ถ้าอย่างของ MARBO เองเนี่ยเห็นไหมว่ารูเขาจะมีความแบบใหญ่กว่านะแต่อันเนี้ยเขารูเขาจะเล็กกว่า ก็จะได้ feel แบบน่าจะได้ feel ที่มันอั้นขึ้นนะสำหรับผมคิดว่าน่าจะอั้นขึ้น นะครับและในฝาเนี่ยคือก็ไม่ต้องไปสนใจมันแล้วเพราะว่ามันก็ เหมือนจะอยู่แค่นี้เนาะก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแล้วปะ ต้องเอาออกมาไหมอ่ะผมขอลองดูแป๊บนึงอันนี้ของ MARBO เขาเองนะเห็นไหมเขาจะมีสำลีกับเอ่อซิลิโคนผมไม่มั่นใจว่าต้องเอามาหมดเลยหรือเปล่าวะหรือต้องใส่เข้าไปเหมือนกันอันนี้ผมไม่เคยทำเลยนะผมบอกก่อนนะผมเปลี่ยนครั้งแรกเลยนะเนี่ยจะงงๆนิดนึงนะ <laughs> อ๋อเอามาแทนอย่างนี้ก็ได้อ่ะเราจะลองเอาพลาสติกของเขามาใช้ดูแล้วกันนะครับงงจริงโอเคได้ไหมมันถูกไหม <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับไอตัวสำลีนี้เราก็ปล่อยไหมอ่ะหรือว่าต้องมีวะเชี่ยผมเอาไงดีวะเอาเอาให้ครบแล้วกันผมกลัวว่ามันจะผิดพลาดขั้นตอนนะก็คือเก็บของทุกอย่างเข้าไว้แล้วกันนะอ่ะอย่างนี้แล้วกันนะก็คือใส่แผ่นพลาสติกเข้าไปแล้วก็อ่าตัวสำลีแล้วก็อัดตัวนี้เข้าไปอีกทีนึงเออมันจะได้แบบซึมซับทุกอย่างได้ครบถ้วนนะฮะกลัวว่ามันจะผิดพลาดขั้นตอนไหนขั้นตอนหนึ่งไปแล้วก็จะแบบว่า feel สูบไม่ดีนะประมาณนี้นะครับอะแดปเตอร์เขาหลังจากนั้นให้เราทำการประกอบกลับเข้าไปได้เลยแบบนี้กดเข้าไปนี่นะครับเรียบร้อยอันนี้คือ MARBO เก้า เค นะครับหลังจากที่ใส่อะแดปเตอร์แล้วแต่ว่าอะแดปเตอร์เขาเนี่ยนะครับมีความรู้สึกว่ามัน ดึงออกดึงเข้าออกง่ายเหลือเกินนะครับก็ระวังกันหน่อยแล้วกันนะฮะ เวลาใช้ก็อย่าไปดึงหัวมันเล่นอ่ะเออเพราะผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้มีความแน่นมากเท่าไหร่กับเนี่ยเห็นปะมันดึงเข้าออกได้ตลอดมันไม่มีความแบบขนาดที่มันแบบแน่นหรือว่าพอดีมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าอย่างของ MARBO เขาเองก็คือแบบมันจะมีความแบบ ขยายใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่านี่มันเหมือนแบบ ใส่เข้าไปเฉยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ก็คิดว่าคิดว่าน่าจะ ได้เรื่องหรือเปล่า <laughs> โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ MARBO พร้อมอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ใส่ diff ห้าหนึ่งศูนย์เข้าไป แบบนี้ นี่นะครับ <laughs> diff สั้นเจียวอันนี้นะครับ ก็จะได้ MARBO เก้า เค ที่มีของแต่งแล้วนะฮะ เออ ก็เท่ดีน่ารักดีนะครับ แต่ว่าผมยังคาใจเรื่องความแบบไม่แน่นของอะแดปเตอร์เขาเท่าไหร่นะครับ มันยังมีความแบบ อ่ะ เราก็หมุนไป เนี่ยหมุนไปเรื่อยๆให้มันแบบ มีล็อกที่มันแบบแน่นแล้วกันนะครับ แต่คิดว่าน่าจะแบบหลุดง่ายไปหน่อยวะเออ เดี๋ยวอาจจะลองลองดึงอะไรออกดูแล้วกัน เดี๋ยวขอลองสูบก่อน โอ้โห ผมรู้สึกว่าอันนี้มันสั้นไป สั้นจริงๆ อ่า ไหนๆก็เอาเต็มแล้วนะครับ เรา เราจะใช้เอาเต็มทั้งหมดเลยแล้วกัน ผมจะมี diff หนึ่งนี่ เป็น diff นี้นะครับ อ่ะ เอาประมาณนี้นะ แล้วเราก็ อ๋อ ถ้าใส่อย่างนี้ก็จะดีกว่า อ๋อ อ่ะ ผมเจอ trick เล็กๆ อีก trick หนึ่งละ เวลาเพื่อนๆจะประกอบเข้าไปใช่ไหม ให้นำเอาจุกนี้มาใส่รวมกันก่อน เออ แบบนี้ ผมว่าน่าจะง่ายกว่า มันน่าจะล็อกได้พอดีกว่า ผมจะลองถอดตัวนี้ออกมาดูนะ ว่าเป็นยังไง อ่ะ แล้วก็ใส่เข้าไป อ่า โอเคเลย อืม หวานฉ่ำ รู้สึกได้อรรถรสในการสูบมากขึ้นนะครับ แล้วก็อ่ะผมจะลองเอาแผ่นพลาสติกนี้ใส่อีกทีนึง อ๋อ มันก็จะพอดีกันเหรอ เออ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  ก็ได้นะ นี่นะครับ พอลองใส่ดีๆเนี่ยนะครับ พวกจุกอะไรเงี้ยใส่กับตัวแท้งเขาแบบดีๆนะ มันก็จะได้แบบพอดีหมดเลยนะครับ จะไม่มีรอยแบบตรงนี้แหละนะครับ แต่ว่าถามว่ามันหลุดเข้าออกง่ายไหม มันก็ยังหลุดง่ายอยู่นะครับ อันนี้คือข้อเสียนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าไม่ไปดึงหรืออะไรอย่างนี้มันผมว่ามันก็อยู่อย่างนี้แหละ ไม่ไม่ไม่ไปไหนหรอกนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตา อ่า หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วเนาะ แต่ถ้า diff เนี่ย ตัว diff ถ้าผมแนะนำนะ ก็กดลงไปเลยก็ได้นะครับ แบบนี้นะฮะ มันก็จะแบบ อยู่ในตำแหน่งที่มันโอเคเลย แล้วก็ลอง รถจัดก็ได้ feel อารมณ์แบบ ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ จริงๆตัว diff เนี่ยแล้วแต่เราเลย ลองหา diff โปรดของเรามาใส่มาแต่งได้หมดเลยนะครับ อันนี้แบบ มันไม่ได้ตายตัวว่า diff จะเป็นยังไงนะครับ ก็แล้วแต่เราชอบ นะ หรือจะเป็น diff นี้ก็ได้เนี่ย diff ปากใสนะครับ ก็จะยาวหน่อย ใส่เข้าไปปุ๊บ อ่า ตัวนี้เขาจะมีฐานปิดรองรับ นะครับ ก็จะได้แบบตำแหน่งที่มันดีพอดีเลย นะฮะ จริงๆจะใส่แค่นี้ก็ได้นะเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่ ไอ้นี่ก็ได้นะครับ เนี่ยพลาสติกเนี่ยนะครับ หรือว่าจะใส่ก็ได้ แล้วแต่ อืม อันนี้ก็จะแบบ feel แบบกลิ่นหน่อยนะ สายกลิ่น แต่ก็ยังได้รสชาติที่จัดอยู่ดี จะลองใส่พลาสติกไปอีกทีนึง อ่ะ อันนี้ใส่พลาสติกก็จะแบบ พอดีหมดทุกอย่าง เออ พอเป็น diff ตัวนี้ผมรู้สึกว่า feel สูบมัน smooth ขึ้นเยอะนะครับ มันจะมีความแบบพอดีอ่ะเออบอกไม่ถูกจะแบบไม่รู้สึกหนักหน่วงเท่าไหร่ ถ้าเป็น diff นี้ ก็จะมีความแบบ แน่นขึ้นนิดนึงนะสำหรับผมนะครับจะมีความแบบหนักแน่นขึ้นนะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ถามว่าเปลี่ยนอะแดปเตอร์มานะครับ ดีกว่าฝาเดิมไหมสำหรับผมผมก็ต้องขอบอกเลยว่า feel ค่อนข้างเปลี่ยนนะครับ ในการเปลี่ยน diff เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย feel เปลี่ยนอยู่แล้วเปลี่ยนไปจากเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยแล้วก็เวลาถ้าเราอยากจะใช้ฝาเดิมเราก็นำกลับมาใส่เข้าไป แล้วก็สูบ ก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่เราชอบนะครับ มันได้ความเท่มากกว่านะสำหรับผมนะครับ มันก็จะเป็นอะแดปเตอร์แบบแต่งเท่ๆนะครับ โชว์ diff อะไรอย่างนี้โชว์ อ่าอะแดปเตอร์ของเราอะไรอย่างนี้ไปนะครับคนก็จะสงสัยว่า เฮ้ย มึงใช้อะไรวะนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมสำหรับเจ้าอะแดปเตอร์ MARBO เก้าK นะครับจาก Dark Zone นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันเนาะโอเคครับก็สำหรับคอนเทนต์วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นของแต่ง MARBO นะที่ผมรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจดีก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับบอกว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนาะหากเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบนะครับก็ฝากกดคอมเมนต์กดไลค์นะครับกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ผมด้วยแล้วกันนะครับ YouTube ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีเลยนะครับโอเคครับผมยังไงวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอผมนะครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไปเลยครับสวัสดีครับ